สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2567 นะครับ วันพุธนะครับ วันนี้นะ วันพุธนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าก็จะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นหลุมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะ เมื่อวานนี้เข้าวะ ให้2กับ3มันมา5 3อยู่นะ แต่5หายนะ5หาย ครับ5หาย5หาย ครับเราก็มาดูวันนี้นะครับเข้าอยู่นะเมื่อวานนี้เข้าให้2กับ3มา3นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอแสดงความกับสายรูดสายวิ่งนะครับ จะได้กินบ่อยที่สุดนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะเราก็มาชมของเราเลยครับคราวนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะวันนี้ ดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้า1กับ2นะครับรอง3นะ1 2คู่กับ9กับ0 6 6 1 6 2 7 1 7 2 9 1 9 2 0 1 0 2นะครับ แบบนี้นะครับ1 0 2นะครับ ตามนี้นะครับ เน้นที่9กับ0นะครับ ตรงนี้นะ9กับ0นะครับ ขอเน้นที่1แล้วกันนะครับ1ขอเน้นหน่อยนะ1นะ1นะครับขอให้1มานะลูกนะ อย่าดื้อนะ มาบนมาล่างเลยก็ได้นะ เด้งๆเลยนะเดี๋ยวจะฉลองให้น้อง1ครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณ 6116 7117 9119 0110เดี๋ยวดูที่มันมีเบิ้ลไหม มันจะมีเบิ้ลไหม คิดว่าไม่มีเบิ้ลนะไม่มีเบิ้ลหรอก มันอาจจะมีเลข คี่คี่คู่คู่ก็ได้นะ คี่คี่คู่คู่มีอะไรบ้างคี่คี่คู่คี่คู่ นี่เลขคู่คู่ก็มี02คี่คี่ก็มี91 71นะครับแล้วก็62นะคู่คู่คี่คี่นะ อันนี้มีคู่กับคี่ ไม่น่าจะมาน่าจะมา คู่คู่กับคี่คี่อ่ะนี่62 02นะครับประมาณนี้ คู่คู่คี่คี่นะนั่นนะครับ หรือไม่ก็11 22มันคงไม่มาหรอก11 22เลขเบิ้ลคงไม่มาประมาณนี้นะครับ อ่ะตามนี้ก็แล้วกันนะครับ รูดวิ่งก็เอาที่1นี่แหละ นี่1นะ รูดวิ่ง1ติด1ไว้ว่างั้นเถอะนะครับตามนี้นะครับ ครับครับโอเคครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ จดเอาเนาะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะช่วง ตี 3:05 นนะก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละไหลเข้ามา ในชีวิตนะครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้า ฝันนี่หว่า พอมาดูเอ้าเข้าจริงๆหนึ่งเราก็โชคดีโชคดีแล้ว คิดบวกไว้ก่อนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ